สวัสดีครับท่านรองนายกครับตอนนี้ท่านคิดถึงปัญหาอะไรเกี่ยวกับว่าน้ำท่วมครับท่านครับ อ๋อ ท่านเล็งเห็นปัญหาตรงไหนบ้างครับสำหรับน้ำท่วมในครั้งนี้ครับท่าน รองนายกครับ
ลมพัดตึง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 
เออช่างแม่ เหลือแต่ใส่โลงไงสัตว์ มาแล้วก็มานอนจริงๆก็นอนอยู่บ้านก็ได้นะจริงๆแล้วมึงไม่มาก็อยู่ได้เขาก็อยู่ได้ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้นะครับไปนอนบ้านไป ลกโลกที่ผายเลยเฮียเนี่ยขนาดดูดิดูครับท่านผู้ชม ดูดิแม่งยังไม่ตื่นอ่ะคิดดูเขามาเนี่ยหลับยังไม่ตื่นอ่ะมึงคิดเอาเถอะเอาที่มาขออีกทีครับผมอยากรู้ ดูดิฮะดูดิฮะ ดูดิฮะ โอ้โหดูดิฮะ
ใส่ใจเธอแล้วใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับมึงดู